สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะทุกคนผมจะมารีวิววิธีขึ้นรถจากกรุงเทพนะครับไปที่ชะอำนะทุกคนก็ตรงนี้เราอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะต่อรถเมล์แล้วก็ไปที่สายใต้นะแล้วก็ต่อจากสายใต้ลงไปชะอำนะทุกคนก็เดี๋ยวยังไงผมบอกอีกทีนะ โอเคทุกคนแล้วตอนนี้นะครับผมก็ถึงที่สถานีขนส่งสายใต้ใหม่แล้วนะทุกคนก็อยู่ที่กรุงเทพเนี่ยทุกคนก็ถ้าจะไปชะอำชะอำมันจะมุ่งหน้าไปทางใต้นะครับก็ต้องมาขึ้นรถทางสายใต้นะทุกคนก็อยู่บริเวณสายใต้ใหม่นะครับก็มีรถมากมายนะทุกคน ที่ลงไปทางใต้นะครับก็อันนี้น่าจะอยู่เพชรบุรีนะครับชะอำก็เดี๋ยวยังไงผมจะ ไปถามผู้คนแถวๆนี้นะครับว่ารถไปชะอำขึ้นตรงไหนนะก็เดี๋ยว ถึงที่ชะอำผมจะรีวิว อ่ารีวิวการขึ้นรถไปยังไงมายังไงให้ฟังนะทุกคนสรุปให้ฟังนะ โอเคครับทุกคนแล้วผมจะมาสรุปวิธีการเดินทางจากกรุงเทพนะครับ มาที่ชะอำนะทุกคนก็วิธีเดินทางไม่ยากนะครับก็จุดเริ่มต้นที่ผมจะบอกทุกคนง่ายๆเลยนะครับอยู่ในกรุงเทพก็คืออนุสาวรีย์ชัยนะครับผมนั่งจากอนุสาวรีย์ชัยมาที่ สถานีขนส่งสายใต้นะครับเพราะว่าชะอำมันอยู่ในจังหวัดเพชรบุรีเพชรบุรีมันอยู่ทางมาทางภาคใต้นะครับก็เลยต้องมาขึ้นที่สายใต้นะครับก็วิธีการเดินทางนะครับถ้าอยู่ที่อนุสาวรีย์นะครับก็ต้องอ่าจริงๆมันมาได้หลายวิธีแต่ว่าอันนี้เป็นวิธีที่ประหยัดที่สุดนะครับผม ก็ผมนั่ง รถเมล์นะครับรถเมล์ทั้งหมดจะมีสามคันนะทุกคนที่ผ่านมาสายใต้นะคันแรกเลยก็จะเป็นสายหนึ่งสองห้าคันที่สองคือสาย ห้าหนึ่งห้าและคันที่สามก็คือห้าสามเก้านะครับแต่ว่าวันนี้ผมขึ้นรถเมล์สาย ห้าหนึ่งห้ามานะครับ ก็รถเมล์สามคันนี้นะครับขึ้นฝั่งเกาะพญาไทนะทุกคนก็สังเกตไม่ยากฝั่งเกาะพญาไทจะเป็นฝั่งที่ติดกับทางขึ้นไปรถไฟ บี ที เอส นะครับผมแต่ว่าอยู่ตรงข้ามระหว่างรถไฟวิ่งแบบ วิ่งวงกลมเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะ ถ้าทุกคนมายืนรอตรงนี้ทุกคนจะเห็นมุมเดียวกับที่ผมเห็นในคลิปนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูฝั่งเกาะพญาไทก็คือจะอยู่ ฝั่งเดียวกันกับผมถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ฝั่งเดียวกันกับโรงพยาบาลพญาไทนะทุกคน ประมาณนั้นก็เป็นการขึ้นรถเมล์ครั้งแรกนะครับของสายนี้นะครับปกติผมไม่เคยขึ้นสายนี้เลยนะก็ขึ้นมาก็บอกเขาว่าลงสายใต้แค่เนี้ยก็ให้ตังเขา ก็มาสายใต้ครั้งนี้ก็ราคาสิบเก้าบาทนะครับทุกคนถูกมาก ก็พอมาถึงสายใต้ปุ๊บ ผมก็เดินเข้าไปถาม รถตู้เลยนะครับผมว่ามีที่ไหนไป ชะอำไหมแต่จริงๆผมเดินไปผมก็เห็นป้ายแล้วแหละแต่ก็อยากถามเขาเฉยๆประมาณนั้น ก็ รถตู้จากที่สายใต้มาลงที่ชะอำนะทุกคน ก็อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับก็รวมๆกันแล้วจากอนุสาวรีย์ชัยมาสายใต้นะ ก็นั่งรถอยู่สองต่อก็คือ รถเมล์ต่อแรกก็คือรถเมล์จากอนุสาวรีย์ชัยไปสถานีขนส่งสายใต้ใหม่ราคาสิบเก้าบาทนะครับแล้วก็จากนั้นก็ขึ้นรถตู้ที่สายใต้ใหม่ มาที่ชะอำ ราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะทุกคนก็รวมๆแล้วก็อยู่ที่ ไม่เกินสองร้อยอะครับประมาณนั้น ไปกลับก็นั่นแหละทุกคนก็ลองเอาไปคูณหารดู ก็รวมๆแล้วก็ราคาก็ประมาณเท่านี้ครับแต่นี้ผมไม่ได้อยู่ที่หาดชะอำนะทุกคน ผมพาทุกคน มาที่ หาดบ้านบางเกตนะทุกคนอันนี้ผมเลยมาอีกนิดนึงนะทุกคนจริงๆหาดชะอำก็อยู่มันเป็นหาดเดียวกันแหละแต่ว่า มันจะไกลออกไปอีกนะครับทุกคน หมายถึงถ้าเรามาจากกรุงเทพอะเราจะถึงหาดชะอำก่อน ใช่แต่หาดบางเกตอะผมแค่อยากมาเฉยๆ ประมาณนั้น อันนี้ผมก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์มา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะทุกคนวินมอเตอร์ไซค์คิดจากหาดชะอำมาหาด บ้านบางเกตนะแต่จริงๆ ทุกคนเล่นอยู่ที่หาดชะอำก็ได้ไม่ต้องมาแบบขนาดนี้หรอกผมแค่แบบ อยากมาเฉยๆไง เวอร์ไง <laughs> ประมาณนั้น ไม่อยากเล่นที่หาดชะอำไง โอเคทุกคน ก็มีประมาณแค่นี้แหละครับจริงๆมันมาไม่ยากหรอกทุกคน ขั้นตอนการมาง่ายมาก